สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะที่วัดทับทันโคกสวายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็หวยออกกันแล้วนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็มาโค้ง สุดท้ายกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ ดอกไม้สวยๆนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราเก็บมาฝาก ท่านผู้ชมในเช้าวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามก็ยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะ ดอกไม้สีสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะสีขาวบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม มีใครชอบสีขาวมั่งท่านผู้ชมแอดมินชอบสีขาวมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่า แอดมินเนาะ เกิดในราศีกรกฎ ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยชื่นชอบสีขาวซึ่งเป็นดวงจันทร์นั่นเองนะท่านผู้ชม สวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ไปขอพรกับแม่ตะเคียนขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะ เราติดตามแอดมินไปนะท่านผู้ชม ความสวยงามก็ยังคงมีอยู่ที่นี่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศเช้านี้นะท่านผู้ชมนะก็ค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชม เพิ่งแปดโมงกว่าเองแต่รู้สึกว่า ร้อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะ ไปขอตัวเลขกับแม่ชบากันดีกว่านะท่านผู้ชมนะโค้งสุดท้ายกันแล้วนะท่านผู้ชม ความสวยงามความเงียบสงบก็ยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่วัดทับทันโคกสวายนั่นเองนะท่านผู้ชม ความสวยงามก็ยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมก็คือต้นตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งหลวงตาท่านเคยเอามาปลูกไว้เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม ต้นตะเคียนเยอะมากนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปเราก็คงจะได้มาขอ ตัวเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมนะว่าเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตอนนี้เนาะเราก็จะเข้าไปดู ไปขอพรกับแม่ชบากันก่อนนะท่านผู้ชมนะวันนี้แอดมินก็น้ำแดงมาถวายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็เข้ามาดู มาขอพรนะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าจะมาขอตัวเลขโค้งสุดท้ายกับแม่ชบานะท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรอคุณอยู่ที่นี่นะครับ มาขอพรกับแม่ชบาได้นะท่านผู้ชมเนาะหรือมาขอโชคขอลาภก็ได้นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแม่ชบาเนาะก็เป็น ต้นตะเคียนที่อุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ต้นใหญ่มากนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่อยาก ยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมนะอยากจะมาที่นี่ก็มาได้นะท่านผู้ชมเนาะ มาขอพรกันที่นี่ได้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะแอดมินจะจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชม แอดมินก็จุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับธูปเนาะ แอดมินก็จุดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ธูปที่แอดมินจุดด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาโค้งสุดท้ายกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ตำบลทับทันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแม่ชบาเนาะ วันนี้แอดมินก็มาจุดธูปนะท่านผู้ชม เรามาโค้งสุดท้ายกับแม่ชบาเนาะ นี่คือธูปแอดมินนะท่านผู้ชมมีเลขห้าขึ้นก่อนเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะท่านผู้ชม สามตัวนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ หวยก็ออกแล้วนะท่านผู้ชมนะใครที่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็รอลุ้นนะท่านผู้ชมเนาะ สลากกินแบ่งก็ออกในวันพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมก็ มารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะกับแม่ชบาเนาะโค้งสุดท้ายแม่ท่านจะให้ตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม แอดมินก็มาจุดธูปขอพรกับท่านเนาะแล้วก็มาขอพรกับท่านด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรอคนอยู่ที่นี่ให้คุณมากราบไหว้นะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งแม่ชบา รวมทั้งพ่อพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาดูตัวเลขอีกครั้งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมเดินเล่นก่อนนะท่านผู้ชม เล่นอยู่แถวๆนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มาดูความสวยงามรอบๆกันตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็ ค่อยเข้าไปดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศเงียบสงบนะท่านผู้ชมเนาะภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่ค่อยมีใครมานะท่านผู้ชม ไม่เหมือนวัดอื่นๆเนาะที่คนชอบเข้าวัดนะท่านผู้ชมแต่วัดของเราก็ คือวัดนี้นะท่านผู้ชมนะคนก็ไม่ค่อยมานะท่านผู้ชม ไม่ค่อยมาเล่นในวัดเนาะเหมือนวัดอื่นๆเนาะ ก็บรรยากาศก็เงียบนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมหากคนชอบคลิปคลิปนี้เนาะ ตัวเลขออกมาครบสองตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข นั่นมันเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สองเป็นเลขหกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะครับ เรากำลังมาอยู่โค้งสุดท้ายกับแม่ชบานะครับที่วัดทับทันโคกสวายอำเภอตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามด้วยกันนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวอะไรเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปคลิปนี้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะกับตัวที่สามเนาะเรากำลังอยู่กับแม่ชบานะครับในวัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชม หากใครที่อยากจะมาทำบุญที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เชิญชวนเนาะ ก็มาทำบุญที่นี่หรือจะมาขอโชคขอลาภกับแม่ชบาได้นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขสวยๆจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับในคลิปคลิปนี้เนาะเรากำลังอยู่กับโค้งสุดท้ายกับแม่ชบานะครับที่วัดทับทันโคกสวายนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชมนะยังไม่ถึงเก้าโมงเช้าเลยแต่อากาศร้อนมากนะท่านผู้ชม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะ เรากำลังอยู่กับแม่ชบานะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นว่าตัวเลขในครั้งนี้ จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับเป็นตัวเลขสวยๆมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนเป็นเลขห้านะครับตัวที่สองเป็นเลขหกนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สามจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ เก็บไปพิจารณาในวันพรุ่งนี้กันด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคืนนี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ดู คลิปในในคลิปนี้นะของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะไลฟ์สดกันคืนนี้นะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับก็อย่าอย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับการไลฟ์สด ที่ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับแอดมินก็จะประมวลภาพ ประมวลตัวเลขต่างๆเนาะให้ท่านผู้ชมมา ซื้อหวยกันในวันพรุ่งนี้ซื้อลอตเตอรี่กันในวันพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสำหรับตัวเลขต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขใกล้จะออกมาครบกันแล้วนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขแอดมินจำได้ว่าแอดมินไปขอ ที่วัด ไม่ใช่ที่วัดท่านผู้ชมแอดมินพูดผิดเนาะไปขอที่เจ้าแม่ตะเคียนทองที่บ้านเกาะบ้านสวาดนะท่านผู้ชมได้ตัวเลขตัวเดียวกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขห้าหกเก้านะท่านผู้ชมไปตรงกับ เจ้าแม่ตะเคียนทองที่ บ้านเกาะบ้านสวาดพอดีนะท่านผู้ชมนะสำหรับเลขห้าหกเก้านะท่านผู้ชมเนาะห้าหกหกห้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคุณที่ชอบคลิปคลิปนี้กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเรา จะได้ตัวเลขตัวสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตรงกันกับที่บ้านเกาะบ้านสวาดนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่เขาค้นพบใหม่นะท่านผู้ชม ก็มาตรงกับแม่ชบาของเราที่อยู่ภายในวัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลข ห้าหกเก้านั่นเองนะท่านผู้ชมห้าหกหกห้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะหรือกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงตัวเลขสวยๆสวยมากนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหกเก้านะครับห้าหกหกห้าหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ